โอเคครับตอนนี้นะเราจะมาดูกันว่าคลิปไหนนะครับที่สามารถสร้างรายได้ให้เราหรือความหมายก็คือว่าคลิปไหนที่ ขายได้ว่างั้นเถอะเนาะโอเคให้เราไปที่ TikTok ก่อนเลยนะครับแล้วก็กดที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับกดที่รูปโปรไฟล์นะครับด้าน ขวามือด้านล่างนะครับผมแล้วก็ไปกดที่รูปตะกร้านะครับ กดรูปตะกร้ากดเข้าไปเลยปึ๊กเข้าไปนะ แล้วก็กดไปที่ TikTok Shop Creator Center ครับกดเข้าไปเลย โอเคครับพอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นหน้านี้นะครับ โอเคคำว่าข้อมูลการดำเนินงานนะครับตรงนี้นะครับผมนะ กดเข้าไปเลยนะโอเคกดแล้วแป๊บหนึ่งครับกดเข้าไปเลย โอเคครับหลังจากนั้นเราก็กดไปที่วันนะครับที่เราต้องการดูนะตอนนี้มันมีวันนี้กับเมื่อวานแล้วก็7วันแล้วก็กำหนดเองนะครับผม ให้เรากดวันนี้หรือตามที่เราต้องการเลยนะจะกดตรงไหนก็ได้นะครับ โอเคหลังจากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นไปนะครับเลื่อนขึ้นไป จะเจอคำว่าวิดีโอนะครับเจอคำว่าวิดีโอตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปที่วิดีโอเลย โอเคครับหลังจากนั้นเราก็จะเห็นแล้วแหละนะครับว่า สินค้าวิดีโอตัวไหนฮะตัวนี้คือเป็นวิดีโอที่เราทำขึ้นมาล่าสุดนะครับผม ทีนี้เราจะดูว่า สินค้าที่จะขายได้ให้เรากดมาที่ ตรงเครื่องจักรตรงนี้นะครับเครื่องจักรนะครับใกล้ๆกับคำว่าค้นหานี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับเป็นตัวกรองนะเรียกว่าตัวกรองครับผม แล้วให้เรากดมาที่ คำว่าสินค้าที่ขายแล้วนะครับอยู่ด้าน ขวามือด้านล่างนี้นะครับสินค้าที่ขายแล้วนะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็กดคำว่าผลลัพธ์ครับผมกดผลลัพธ์ นะครับทีนี้ พอกดผลลัพธ์เสร็จนะครับมันก็จะขึ้นวิดีโอเลยว่า วิดีโอไหนขายได้เท่าไหร่ในวันนี้ที่เราตั้งค่าไว้ตั้งแต่แรกเนาะคือเราดูสถิติของวันนี้เนาะ โอเคนะแล้วก็จะเจอวิดีโอนี้เลยนะครับ สินค้าวิดีโอตัวนี้นะขายได้24ชิ้นนะ วิดีโอตัวที่2เนี่ยขายได้9นะครับก็มันก็ลดหลั่นกันไปนะมันคือจะขึ้นตัวเลขที่ขายดีที่สุดก่อนข้างบนนะ ทีนี้ข้อดีของการรู้ว่าวิดีโอไหนขายได้เท่าไหร่เนี่ยก็คือจะทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่า วิดีโอแต่ละชิ้นนะครับที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ทำไมมาถึงขายได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีจุดเด่นอะไรนะครับเราก็จะได้มาวิเคราะห์รวมกระทั่งนะครับในวิดีโอนั้นเราใส่แคปชั่นว่าอะไรบ้างนะใส่ แคปชั่นใส่คำอธิบายว่าอย่างไรเนาะเราจะได้มาปรับปรุงได้ในอนาคตเนาะ นี่คือวิธีการดูว่า วิดีโอตัวไหนขายได้บ้างนะครับอันนี้คือ นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะลองไปดูนะครับว่าวิเคราะห์เข้าไปให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูใน TikTok ของตัวเองนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็ มีผลลัพธ์เป็นยังไงก็พิมพ์ comment ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับคลิปนี้นะ วิธีการดูว่าวิดีโอตัวไหนทำยอดขายให้เราได้บ้างก็จบเพียงเท่านี้เนาะ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด like กด Subscribe นะ กดปุ่มติดตามเอาไว้นะครับ เรามีเทคนิคดีๆมาแชร์กันเป็นประจำนะครับผมเนาะอยากมีรายได้ออนไลน์นะครับ แบบไม่ต้องสต็อกไม่ต้องส่งของนะครับ อย่าลืมทักแชทมาได้เลยนะครับ ใต้ comment ได้เลยนะเรามีการสอนฟรีนะครับ ออนไลน์สอนฟรีเนาะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ